วันนี้ครับ เมนูต้มกระดูกหมู ผักรวม ง่ายๆทำกินกินตอนเช้าก็ได้ครับกินตอนเย็นก็ดี ขั้นตอนไม่มีอะไรมากฮะ เดี๋ยวเราจะ ต้มกระดูกหมูก่อน ตุ๋นให้มันเปื่อยสักนิดแล้วก็ค่อยๆลงผักทีละชนิดทีละชนิด รอชมครับ นี่เรามีนี้ด้วยนะ เกี๊ยมฉ่ายตานกพิราบ ตัวแม่ตัวแม่ กระดูกหมูฮะวันนี้ใช้หมูน้อยๆหน่อยกินกันน้อยๆดูกันเบาๆ อ่าแครอทหัวไชเท้าขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมฮะข้างใน ก็มีเห็ดหอมนะฮะแช่น้ำก็หั่นให้นิ่ม นี่ฮะ ตัวชูรส เอ่อ ปลาหมึกแห้งซอยกับกุ้งแห้งครับ เกี๊ยมฉ่ายกระป๋องตานกพิราบครับ เพื่อรสชาติมันแบบเปรี้ยวๆผัดด้วยผักดองนิดนึง เราจะเริ่มจากการ หั่น หัวไชเท้า กับแครอทนะฮะ หั่นแล้วแช่น้ำไว้ก่อน นอกจากนั้นนะฮะผักเราก็จะมีต้นหอมกับขึ้นช่ายนะฮะ หอมฮะแช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้ล้างน้ำสักสองสามรอบฮะ หอมนี่ก็ถ้าไม่ชอบชิ้นใหญ่ก็มาหั่นให้มันเล็กลงก็ได้ฮะ สิ่งสำคัญที่จะทำให้น้ำซุปเราหอมนะฮะ กุ้งแห้งครับไม่ต้องใส่เยอะฮะหน่อยพอมันแพง กับ ปลาหมึกแห้งแต่เราจะซอยเป็นเส้นๆ นำไปแช่น้ำเลยครับ ส่วนประกอบของเครื่องเทศนะฮะขาดไม่ได้ สามเกลือรากผักชี กระเทียม และพริกไทย เรามาตำรวมกันครับ ตำพอหยาบฮะกระเทียมรากผักชี แล้วก็พริกไทย ขาดไม่ได้ฮะพระเอกของความอร่อยของเรา เกี๊ยมฉ่ายตานกพิราบ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นๆกันนะครับ แล้วน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวเราไปใส่ในหม้อต้มกับตุ๋นให้หอมๆ ชอบชิ้นใหญ่ก็ ไม่ต้องหั่นเยอะ พอหมูเริ่มสุกหรือกลับมาเดือดน้ำกลับมาเดือดอีกครั้งนะฮะเราก็จะลง สามเกลือ แล้วก็ตามด้วยผักครับ แครอทหัวไชเท้าก่อน นะฮะ เพื่อผักมันจะได้นิ่มๆฮะ ตอนนี้ก็หรี่ไฟกลางได้นะครับ เห็ดหอม กุ้งแห้งกับปลาหมึกซอย ต้มไปอีกสักพักนึงครับ พอทุกอย่างกลับมาเดือดอีกครั้งนะฮะคราวนี้ก็เริ่มปรุงรสนะฮะผมชอบใช้ซีอิ๊วขาว พริกไทยซะหน่อย แล้วเราก็จะลงเกี๊ยมฉ่ายฮะไป พร้อมกับน้ำเกี๊ยมฉ่าย ตานกพิราบ รอเดือดอีกสักพักครับ สุดท้ายฮะก็ลงขึ้นฉ่ายกับต้นหอม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายๆฮะอยากให้ผัก นิ่มก็ต้มสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ได้ครับเปิดไฟอ่อนๆกลางๆ ผักเราเยอะฮะสมเป็นกับเมนู ต้มกระดูกหมูผักรวม ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงได้กินแล้วลองทำดูฮะง่ายๆกลิ่นหอมมากเครื่องเทศเราเยอะครับ ลองดูครับ ไปกินก่อนแหละเป็นอันว่าเสร็จ พร้อมเสิร์ฟครับ